หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมาอ่าบอกว่าสำหรับน้องๆที่ทักเข้ามาเยอะมากนะครับใน ไลน์ นะครับอ่าถามว่าพี่รับปั๊มแร้งหรือไม่นะครับ ผมยังรับปั๊มแร้งอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้กลับมารับปั๊มแร้งแล้วนะครับ ผมอ่าก็สำหรับน้องๆที่อยากจะปั๊มแร้งนะครับ ก็ทักเข้ามาที่อ่า ไลน์นะครับ ผมที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างเนาะนะครับ ผมอ่าหรือทักไปที่เพจก็ได้นะครับ ผมโอเคเนาะนะครับทักไปที่เพจข้างล่างเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับน้องๆที่จะ สนใจนะครับ อยากจะจ้างปั๊มแร้งนะครับ ผมอ่านี่นะครับ ก็การันตีนะครับว่า เอ่อเคยขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ผมอ่าของ การดันแร้งนะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ ผมการันตีนะครับอ่าสำหรับน้องๆที่อยากจะจ้างเนาะนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะส่งงานไปให้คนอื่นด้วยนะบางทีนะครับ ผมถ้าเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ ผมโอเคนะครับ ราคาประมาณพอดีพอดีนะครับ ผมโอเคครับ แต่ว่าเรารับประกันนะครับไม่มีเกรียนไงนะครับ ผมถ้ามากับผมนะครับ แต่ว่าถ้าไปกับคนอื่นอาจจะมีเกรียนได้นะครับ ผมแต่ถ้ามาหาผมนะครับ รับประกันนะครับ ว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับผม สำหรับท่านลูกค้านะครับ ที่สนใจอยากจะจ้างปั๊มแร้งนะครับ ให้มาที่เพจนี้นะครับ เป็นเพจ TOP TH Live นะครับ ผมต้องมาที่เพจนี้อ่าต้องกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเจอเพจปลอมได้ถ้าไม่เกิดไม่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับอ่าบางทีอาจจะมีเพจปลอมสร้างขึ้นมานะครับแล้วไปค้นเจอแล้วก็อ่าทักไปแล้วคนนี้ให้รหัสไปนะครับ อาจจะโดนเกรียนโดนโกงได้นะครับ ซึ่งถ้ากดลิงก์อ่าที่ใต้คลิปนะครับ จะไม่มีทางโดนโกงโดนเกรียนแน่นอน เพราะว่าเป็นลิงก์ของผมเอามาวางไว้เองไม่มีใครเอามาวางได้เนาะนะครับอ่ะมาที่เพจ Top TH Live นะครับ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะขอบคุณมากๆครับ แล้วกดถูกใจด้วยนะ โอเคครับ แล้วก็ทักเข้ามานะครับ มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอก rate ราคาก่อนนะครับ rate ราคาของเรานะครับอ่าจะบอกแร้งค์โกลแล้วกันนะครับอ่าที่เหลือเข้ามาถามพิเศษเนาะนะครับ แต่อันนี้เราจะบอกแค่อ่าหลักๆนะครับ ที่ทุกคนจะจ้างปั๊มนะครับคือแร้งค์โกลนะครับ จะคิดขั้นละ ยี่สิบบาทนะครับ ผมอ่ากี่ขั้นก็ว่ากันไปนะครับ มาบวกเพิ่มเอานะครับแร้งค์แพทขั้นละ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็คือแพทหนึ่งแพทสองแพทสามอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ขั้นละ ยี่สิบห้าบาทนะครับนับเพิ่มไปเนาะคูณไปนะครับ diamond หนึ่งถึงสามนะครับ ก็คืออ่าตั้งแต่แพท อ่าสมมุติอ่ะอ่าท่านผู้ชมนะครับอยู่แพท ไอ วี นะครับผมอ่าหรือแพทสี่นะครับ ก็คือมาจ้างปั๊มให้ขึ้น อ่า Plat หนึ่ง Plat สอง Plat สามเนี่ยนะครับผมให้ขึ้น Plat สามเนี่ยก็คือสามขั้นแล้วนะครับอันนี้จะตกอยู่ประมาณสองร้อยสิบบาทนะครับผมอ่าอยู่ประมาณสองร้อยสิบบาทนะสามขั้นแต่ถ้าอ่า Plat สี่นะครับให้จ้างจ้างเป็นอ่า Diamond หนึ่งเฉยๆเนี่ยก็เจ็ดสิบบาทนะครับหรือ Diamond หนึ่งจ้างเป็น Plat เอ่อจ้างเป็น Diamond สองนะครับก็เจ็ดสิบบาทนะครับหรืออยู่ Diamond สองแล้วนะครับอยากขึ้นไดสามนะครับก็มาจ้างก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ไดสี่ไดสามนะไดสามไปไดสี่นะครับอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับอ่าไดสามไปไดสี่ขั้นเดียวนะนะครับเก้าสิบบาทครับ Diamond ไอ วี นะครับขึ้นแดงนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะว่ามีค่าความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันลบเยอะนะครับช่วงจะขึ้นแดงนะครับผมก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะส่วนมากหลายคนจะขึ้นไม่ได้ จาก Diamond ไอ วี ไปแดงเนี่ยส่วนส่วนมากขึ้นไม่ได้นะครับผมอ่าเพจของผมนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าจ้างนะครับผมอ่ารับประกันนะครับแล้วก็นะครับถ้าใครอยากได้นะครับตั้งแต่ สามพันสองร้อย อ่า สามพันสองร้อย เนี่ยนะครับอ่าขึ้นแดงแล้วนะครับอยากได้แต้มขึ้นไปนะครับอ่าจนถึงนะครับ สามพันแปดร้อย หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผมอ่าสูงสุดแค่ สามพันแปดร้อย นะครับจะอยู่ที่ อ่าแรงละสองบาทนะครับผมอ่านะครับแรงละสองบาทเนาะตั้งแต่ สามพันสองร้อย นะครับไป อยู่อ่าเขาเรียกว่าไงไปอยู่ สามพันแปดร้อย นะครับอ่า สามพันสองร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะครับจะอยู่ที่แต้มอ่าแต้มละสองบาทนะครับ แต่ว่าตั้งแต่นะครับ สามพันแปดร้อย ขึ้นไปถึง ห้าพัน นะครับจะอยู่ที่แต้มละสามบาทนะครับผมสามบาทเนาะนะครับแต้ม ห้าพัน ขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นสามพัน หรือว่าจนจบซีซั่นนะครับผมตั้งแต่แต้ม ห้าพัน ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะจ้างเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับจะอยู่ที่แต้มละห้าบาทนะครับผมอ่าคะแนนละห้าบาทนะครับเพราะว่า ทำไมถึงห้าบาทเพราะว่าลบทีนึงอาจจะลบ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับผม <laughs> ซึ่งวันนั้นอ่ะอาจจะไต่โดยที่ไม่ได้แรงเลยก็ได้นะครับอ่าบางทีนะครับเพราะว่าค่าความเสี่ยงมันสูงจริงๆนะครับต้องคิดราคาที่สูงหน่อยนะครับเพราะว่าแรงมันสูงเนาะนะครับอันนี้ก็คือเป็นราคาที่ย่อมเยานะครับผมบอกเลยเพราะว่าอ่าผมรับประกันได้ไงเพราะว่างานมันจะแบบ เขาเรียกว่าไม่โดนโกงไม่โดนเกรียนอ่ะเนาะนะครับดีกว่าไปจ้าง no name นะครับถ้า no name นะครับอาจจะมีการโดนโกงโดนเกรียนได้นะครับแต่สำหรับผมไม่มีการโดนโกงโดนเกรียนเนาะโอเคครับฝากมากดติดตามด้วยนะครับที่อ่าเพจ Top T Head Live โอเคเดี๋ยวมีไลฟ์สดด้วยนะครับผมอาจจะเล่นกับคนดูด้วยนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย